ค่ะ สวัสดีพี่ๆ สวัสดีแฟนๆ แล้วก็สวัสดีลูกค้าเมอริด้านะคะ
ครับผม
เสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้วันนี้มีมีป้ายไฟใหม่ด้วย
โห
ป้ายไฟอันใหม่วันนี้ออกงานวันแรกแก๊งเราขอเสียงหน่อย
อันนี้ แล้วแกงแล้วพี่หมู
ฮะ
อยู่ชั้นสองอ่ะ
ไหน โอ้โห โอ้โหเออป้ายไฟเราอยู่ทุกชั้นเหมือนกันนะ วันนี้บ้านเรามาเยอะไหมมากี่คนวันนี้ เป็นร้อยเนี่ยบ้านเรา
ฮะ วะ
พูดไปก่อน
กี่คนอ่ะ
พูดไปก่อน สามร้อยหมดนี่เลยเหรอ พูดไปก่อนให้ดูตื่นเต้น
พี่ป้ายสวยว่ะ
โอ้ยนี่ทางนี้มีนี่ป้ายน้องบอสกับป้ายอ่าคุณ เจ อาร์ อยู่ฝั่งนี้
เออ
โอ้ บ้านคุณ เจ อาร์ เสียงหน่อยแล้ว
งานต่อไปตามไปไหมเนี่ย
โอ้วันนี้หน้าม้าเราเยอะเหมือนกันนะคะ
เออว่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ แต่ก่อนมาเดินบ่อยมากเลยนะที่นี่
ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ที่นี่คือเซ็นทรัลศาลายา
อ๋อ
อืม แต่ก่อนเรียนอยู่แถวนี้
อ๋อมองหาอะไรเนี่ย
ก็ไม่ต้องพูดเบาก็ได้
ฮะ
อะไม่ก็
ดูระแวงอ่ะ
คือมันไม่เหมือนเดิมไงก็เลยมองดูเออมันไม่ได้มานานแล้ว
อ๋อ
วันนี้เราจะเน้นกันที่เพลงเร็วนะคะที่ร้านแดนเซอร์มีไหมคะวันนี้
จะขอ
ไหนแดนเซอร์ลำไย
เออกูรู้แล้ว
ไม่ใช่ รู้แล้วหมายถึงว่าคนที่มาดูใครจะเต้นเป็นเพื่อนลำไยโอ้แดนเซอร์ลำไยอีบอสยกมือคนแรกเลย
สวัสดีครับพี่กิ๊กครับ ไม่ไม่ไม่
ไหนแดนเซอร์ลำไย
ไม่กิ๊กก็มาว่ะ
แดนเซอร์ลำไยคุณๆนะคะทางนี้อุ้ยวันนี้ทำไมทีมเรามาเยอะจังเลยอ่ะมันมีอะไรหรือเปล่าวันนี้
เออ มันมีอะไรวะเนี่ย
มาอ๋ออยู่แถวบ้านแล้วก็วันนี้ถือโอกาสมาทำหน้ากันด้วยใช่ไหมคะ
เออพอดีเลย
คุณเอ็นจะทำด้วยวันนี้คุณเอ็นอยากทำอะไรวันนี้
อยากอยากทำทั้งหน้าเลยครับตอนเนี้ย
อ่าถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งอยากจะทำวันนี้อยากจะทำอะไร
ทำใจก่อนอะ
โอ้โหคิดไม่ทันทำอะไรดีวะ
แต่ว่าลูกค้าบอกว่าตอนนี้ร้องเพลงกันก่อน
อ๋อเออเออลืมไปว่ามาร้องเพลง
อยากฟังเพลงอะไรไหมคะขอเพลงไหม
ขอเพลงไหมครับ ใหญ่ลำใหญ่แลมเปล่าใหญ่แลม
ใหญ่แลบ งั้นเราร้องเลยดีกว่าเนาะ
ใหญ่แลมมาร้อง
ไม่ใช่ดิเอาขาล้ออยู่ไหนเสียงหน่อยมีสีชมพูเปล่า
อ๋อ เออเปลี่ยนสีได้ด้วยว่ะ
เปลี่ยนสีได้ด้วย
ขอสีชมพูปนม่วงนะครับ
ห้องเป็นผู้สาวขาเลาะบ่เป็นผู้สาวขาเรบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนจังได้คือโคกันบอกกันบ้านบ่เคยมีพอสาวสิเอาพอได้ยังบ่หัวตั้งแต่หูวันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นไปขอบคุณค่ะเพียงโชว์แดนสองเมืองไทยไปกับหัวใจน้อง ก็มีแฮ ผู้ว่าอายมีเขาน้องกะสิบอกก็แค่บ่อาจสิไปได้แต่ว่าน้องขอสแตนบายช่วยหน่อยสอบบอกอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอบ่เลิกกันแน่ทอผู้สาวแค่ละ อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้อันนั้นคิดจังใด ติดรออีกพอแค่ใดแต่ติดใจอายน้องไปบ่เป็นจะคนจังใดจบไปปริญญาหัวแต่ว่าเอามาอย่างนี้น้ำตาลงอย่างลงไปและเป็นเพียงงาน สองเบิ่งอีเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอบ่เลิกกันแน่ทอผู้สาวแค่ สอบเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของอาสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ บ่เลิกกันแน่ทอผู้สาวแค่ อยากเป็นผู้สาว ผู้สาวแค่ สีสมัย